ไม่ว่าคุณจะโกรธกันอะไรกันแล้ว แต่คนไทยพอถึงเวลาตรงนี้ปุ๊บเราจะเห็นความสามัคคีกันนะครับ ชื่นใจมากทั่วประเทศหลั่งไหลมาที่ 4 จังหวัดชายแดนอีสานใต้นะครับ 4 จังหวัดไม่ว่าจะเป็นนะครับพวกผักผลไม้วัตถุดิบเนื้อต่างๆที่สำหรับไว้ปรุงอาหาร ทุกอย่างแล้วก็มีคนบางคนนะครับ ซึ่ง เขาเอาเงินของเขาเลยนะ 3-4 แสนบาท เอามาเหมาปั๊มน้ำมัน เหมาปั๊มน้ำมันเลยนะ
เพื่อมาเติม
วันนี้ อาสาทุกมูลนิธิเติมฟรีหมด ใครขับรถอาสาใครขับรถ ambulance หรือว่าโรงพยาบาลมาเติมปั๊มนี้ฟรีหมดทุกคัน โอ้โห นี่คือน้ำใจ
นี่คือคนไทย
ใช่คือคนไทย คนไทยซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่ามีน้ำใจมากๆ แล้วมีน้ำใจกับเพื่อนบ้านมากเกินไป จนเขากระทั่งเขาเหลิงเนี่ย และสิ่งที่เราได้รับเนี่ยเหมือนกับว่า ถูกบิดเบือนความจริงนะครับ พวกเราซึ่งมีชื่อเสียงที่เป็นดาราหรือว่าเป็นเซเลบอะไรต่างๆเนี่ยต้องออกมาพูดต้องออกมาเคลื่อนไหว เหมือนกับประเทศเขาเขาก็เหมือนกัน เขาก็ต้องเอาคนที่มีชื่อเสียงที่พูดภาษาอังกฤษได้ก็ออกมาแบบว่าใส่ความเราเหมือนกัน อันนี้คือมันเป็นสงครามสื่อสงครามสื่อสาร แต่ คนกลางผมคิดว่าเขาน่าจะมีวิจารณญาณในการฟังในการชมว่าประเทศไหนที่มันตอแหล ประเทศไหนที่มันโกหก ประเทศไหนที่มีมูลความจริงอยู่บ้างนะครับ เราต้องใช้วิจารณญาณ